ในช่วงบำรุงต้นของต้นไม้ใช้ไนโตรเจนอย่างเดียวไม่พอเหรอ บางคนชอบแบบ สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ เพื่อเน้นบำรุงต้นครับ หรือในช่วงที่มันเป็นดอกเป็นผลเนี่ยใช้ฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียมอย่างเดียวไม่พอเหรอ บางคนใช้แบบว่าตัวกลางต้องมีตัวท้ายต้องมาก ส่วนตัวหน้าไม่ต้องมีก็ได้ มองแค่นั้น ถามว่าเพียงพอไหม อืม ผมว่าไม่เพียงพอ ไม่เพียงพออย่างแน่นอนครับ เพราะว่าไอ้สิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยทั้งไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียมเนี่ยมันคือธาตุอาหารหลัก แต่ธาตุอาหารหลักมันจะทำงานได้ดี ถ้าเกิดว่ามีธาตุอาหารรองและธาตุอาหารเสริมคอย support ด้วย ถ้าเกิดว่าไม่มีในส่วนนี้ ธาตุอาหารหลักทำงานไม่ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นไนโตรเจนเนี่ย ไนโตรเจนมันต้องมีแมกนีเซียมในการขับเคลื่อน และแมกนีเซียมมันจะต้องมีธาตุเหล็กธาตุสังกะสีในการขับเคลื่อน มันจะเป็นแบบเชื่อมโยงกันอย่างนี้ครับ ถึงแม้ว่าธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริม มันจะใช้น้อย น้อยมากๆก็เถอะ แต่มันต้องมี มันจำเป็นต้องใช้ หลายๆคนเนี่ยหว่านปุ๋ยเม็ดที่ไม่ได้สนเรื่องของธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมเลย แล้วก็มาบ่นว่าทำไมใช้แล้วถึงไม่ได้เห็นผลดี แน่นอนล่ะครับ ก็เพราะว่ามันไม่มีธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมไง หรือบางคนบอกว่าเฮ้ยหว่านลงไปแล้วมันก็ได้ได้ผลอยู่นะ ที่มันได้ผลเพราะอะไรครับ เพราะว่าธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมมันอยู่ในระบบนิเวศ มันยังพอมีอยู่บ้าง แต่ถ้าเกิดใช้นานๆเข้านานๆเข้าธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมมันก็จะล่อยหลอล่อยหลอหายไปหายไป จึงไม่แปลกเลยครับว่าสถิติในการใช้ปุ๋ยแบบสูตรเบอร์เดียวโดยที่ไม่มีธาตุอาหารเสริมธาตุอาหารรองเนี่ยมันจะค่อยๆลดผลผลิตลงมาครับอ่าช่วงแรกอาจจะได้ดีอยู่ ช่วงสองลดลงมาครับ drop ลงมา drop ลงมาเรื่อยๆ เพราะธาตุอาหารรองกับธาตุอาหารเสริมมันล่อยหลอลงไปล่อยหลอลงไป ส่งผลทำให้ธาตุอาหารหลักมันแสดงปฏิกิริยาได้อย่างไม่เต็มที่ ฟอสฟอรัสโพแทสเซียมก็เหมือนกันครับ มันต้องใช้แคลเซียม แล้วแคลเซียมจะทำงานได้ดีต้องใช้โบรอน ดังนั้นธาตุอาหารหลักอย่างเดียวไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมอย่างเดียวไม่เพียงพอในการเติบโตของต้นไม้ เปรียบเสมือนเราไปซื้อเนื้อไก่มาเนี่ยซื้อเนื้อไก่มาวางตึ้ง แต่ว่าเราไม่มีมีด เราไม่มีหม้อ เราไม่มีไห เราไม่มีอะไรเลย มีแต่เนื้อไก่อย่างเดียว ถามว่าเรากินได้ไหม กินไม่ได้ มันต้องทำให้สุกก่อนใช่ไหมฮะ หรือพอเราเราต้มไก่อย่างเงี้ย แล้วเราลองไม่ใส่น้ำปลา ไม่ใส่น้ำตาล ไม่ใส่เครื่องปรุงลงไปอ่ะ ถามว่ามันกินได้ไหม มันก็กินได้ แต่อร่อยไหม ไม่อร่อย กินได้มากไหม ไม่มาก เพราะว่ามันจืดชืดเสียเหลือเกิน เหมือนกันครับ ต้นไม้ก็เหมือนกัน การที่เราใส่แค่ปุ๋ยธาตุอาหารหลักอย่างเดียว โดยที่ไม่สนธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริม มันจะส่งผลทำให้ผลผลิตของต้นไม้เนี่ยมันน้อยลง ก็อย่างที่ผมบอกไปแหละว่าธาตุอาหารหลักมันจะทำงานได้ดีต้องมีธาตุอาหารรอง และธาตุอาหารรองมันจะทำงานได้ดีเมื่อมีธาตุอาหารเสริม ซึ่งรองกับเสริมมันอยู่ใต้ดินมันอยู่ในดินมันอยู่ในระบบนิเวศ แต่ถ้าเกิดเราไม่เติมมันไปเลย ใช้อย่างเดียวใช้อย่างเดียว มันก็จะน้อยลงน้อยลงน้อยลง ผลผลิตจึงน้อยลงน้อยลงน้อยลง เพราะต้นไม้นำธาตุอาหารหลักไปใช้ได้น้อยลงน้อยลงและน้อยลงแบบนี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นต้นไม้จึงจำเป็นต้องกินธาตุอาหารครบ สิบสี่ ชนิด ไม่ใช่แค่ สาม ชนิดที่เป็นธาตุอาหารหลักเท่านั้น ซึ่งปุ๋ยของจอห์นคอยนะฮะทุกสูตรนะครับ มีครบหมดแล้วทั้ง สิบสี่ ธาตุอาหารตามที่ต้นไม้ต้องการ ส่วนถ้าเกิดว่าใครอยากจะเน้นเรื่องของบำรุงต้น ก็อาจจะเพิ่มปุ๋ยน้ำเข้าไปครับ เจ ซี สามศูนย์หนึ่ง ใครที่เน้นบำรุงดอกผลก็เน้นเรื่องของ F พัทครับ เป็นแคลเซียมโบรอน แบบเนี้ยก็เพียงพอแล้วครับ คนที่ใช้ปุ๋ยของจอห์นคอยก็เลยประทับใจและรู้สึกว่าผลผลิตมันมากขึ้น จริงๆไม่ได้มากเพราะอะไรหรอกครับ มันมากเพราะว่าปุ๋ยของจอห์นคอยสามารถที่จะเติมธาตุอาหารรองและธาตุอาหารเสริมเข้าไปทำงานร่วมกับธาตุอาหารหลัก แม้ว่าธาตุอาหารหลักของจอห์นคอยจะมีเลขน้อยแต่มันเป็นการน้อยที่ทรงคุณภาพและเพียงพอต่อการใช้ของต้นไม้แล้วครับ ไม่มากเกินไป ไม่น้อยเกินไป แล้วใช้อย่างมีคุณภาพ เพราะเรามีธาตุอาหารรองและธาตุอาหารเสริมคอย support ธาตุอาหารหลักให้ทำงานได้อย่างมีคุณภาพมากขึ้นกว่าเดิมครับ ถ้าเกิดว่าใครเห็นว่าคลิปวิดีโอผมมีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วพบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ